สีภายนอก สีภายใน สีน้ำมัน ต่างกันยังไงใน
ซื้อสีอะไรดี อี พี ที่ หนึ่งร้อย ครับ นี่สวัสดีครับพบกับผมคุณหนุ่มคุณหมีตามเคยเรามาถึง
นี่สวัสดีครับ
อี พี ที่ร้อยกันแล้วครับ
ครับ อีพี ที่ร้อยเนี่ยเราก็จะ
อืม อืม
ทำกันมาแนะนำเรื่องสีกันมามากแล้วเนาะกลับมาเรื่องง่ายๆบ้างนะครับเผื่อผู้ชมใหม่ๆที่เขายังเพิ่งจะมาดูหรือเพิ่งมาค้นหาเนี่ยก็จะได้มารู้กันว่าเอ๊ะเวลาเราจะไปซื้อสีทาบ้านนะครับ
อืม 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 ครับ อืม อืม
ช่างบอกสีภายนอกสีภายในสีน้ำมันก็งงๆนะมันคืออะไร
อ่า
เนี่ยสามสิ่งนี้เราจะมาชี้แจงให้ซื้อสีกันได้ถูกต้องนะครับ
อืม
แบบง่ายๆนะครับสั้นๆ
อ่า อยากฟังกันแล้วใช่ไหมครับ ก็ขอรบกวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานซื้อสีอะไรดีของพวกเราด้วยนะครับ
ครับสีภายนอกสีภายในสีน้ำมันใช้ต่างพื้นที่กันโอเคก่อนอื่นเราต้องแยกก่อนครับสีภายนอกกับสีภายในคือสีน้ำ
อืม อื
สีน้ำมันคือสีน้ำมัน
ม อืม
อ่ะแยกก่อนนะอ่ะสีน้ำคือสีภายนอกกับสีภายใน
ครับ แยกแยก
อ่ะสีน้ำมันก็คือสีนี้ที่ผสมน้ำมัน
อืม
นะฮะสีน้ำผสมน้ำสีน้ำมันผสมน้ำมันสน
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับสีภายนอกกับสีภายในต่างกันตรงที่สีภายนอกอะครับกาวของเขาจะ
อืม
มีสารกัน ยู วี
อืม
ส่วนสีภายในกาวเขาจะไม่ทน ยู วี
อืม
แปลว่าสีภายในมีแนวโน้มจะถูกกว่าสีภายนอก
อืม
เพราะว่ากาวของสีภายนอกจะแข็งกว่า
คงทนกว่า
และคงทนกว่ากาวของสีภายใน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอาสีภายนอกมาทาสีแทนสีภายในได้แต่คุณไม่สามารถเอาสีภายในมาแทนแทนสีภายนอกได้
ไปไปไหนได้อืม ห้ามห้าม
ห้ามห้ามห้ามโอเค
<laughs> อืม
นะครับและสีภายนอกและสีภายในเนี่ยที่เราพูดกันเนี่ย
อืม
เขาหมายรวมถึงแค่ปูน
อืม
และไม้ฝาไฟเบอร์ซีเมนต์เท่านั้น
อืม
นะครับไม่ได้หมายรวมถึงเหล็กไม้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสีภายนอกสีภายในคือการทาไปบนปูนและการทาบนไม้ฝาเชอร่าไม้ฝาไม้เทียมเท่านั้นอ่ะอันนี้เข้าใจตรงนี้ก่อน
อืม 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 ครับ
นะครับ
นี่ basic เลย
เบสิกเลย
เนาะที่อยากให้ให้ผู้ชมทางบ้าน
อ่า
อ่าแน่นๆเลยตรงนี้อืม
ส่วนสีภายในครับถามว่าแล้วใครจะซื้อสีภายในอะคุณหนุ่ม
อ่า
ทำไมต้องซื้อสีภายในโดยเฉพาะด้วยเพราะว่าสีภายนอกมันดีกว่านี่
อืม
ทำไมฮะ
จริงๆอันดับหนึ่งเลยก็คือราคาครับ
ถูกกว่าครับ
ถูกกว่าครับ
เพราะว่าคุณซื้อสีภายในคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาฟีเจอร์ฟังก์ชันของสีภายนอกมาใช้
ใช่ครับ
นะครับแล้วข้อที่สอง
ก็คือคุณสมบัติอื่นๆที่เขามีการ add เข้ามาเช่นปลอดกลิ่น
อ่ะสีภายในเวลาเขาทำอะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปเขามักจะให้ทำให้มันกลิ่นมันอ่อนกว่า
อ่า ครับ อืมอ่อนสุดๆถึงขนาดว่าเข้าอยู่ได้ภายในแบบทาเสร็จเลยหนึ่งชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยครับอืม
สี อ่า ข้อที่สามอาจจะมีสารพวกฆ่าเชื้อโรค
อ่าฟอกสาร
กันเชื้อรา ฆ่า
พิษอืม
อ่าฟอกสารพิษฟอกอากาศ
อืม
กันเชื้อโรคเนี่ยฮะที่เขาจะใส่มาในสีภายในเขาไม่ใส่ไปสีภายนอกเพราะอะไรฮะสีภายนอกมันต้องทนแดดทนฝนอ่ะคุณไม่ได้ไปสารพิษมันมีอยู่แล้วแต่สีภายในอ่ะเขาจะใส่คุณสมบัติพวกนี้มาเพราะว่าคนจะต้องสัมผัสกับสีสัมผัสกับผนังบ้านตรงนี้
อืม อืม ครับ อืม นี่
เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมเราต้องซื้อสีภายในแยก
อืม
ก็เพราะว่ามันมีคุณสมบัติบางอย่างบางประการที่สีภายในมีแต่สีภายนอกไม่มี
อืม
สีภายนอกไม่มีเช่นกลิ่นอ่อนนะครับปลอดเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคได้นะครับและราคาถูกกว่า
อืม อ่าราคาถูกกว่า
ราคาถูกกว่า
อืม
อ่านะฮะ นี่คือสีภายนอกและสีภายใน
อืม
ส่วนสีน้ำมัน
ครับ
นะฮะสีน้ำมันเนี่ยเป็นสีที่เอาไว้ใช้ทาเหล็ก
อืม
กับทาไม้
ทาไม้ทาเหล็กครับ
ทาเหล็กกับทาไม้นะครับทีนี้ สีน้ำมันเนี่ยก็เป็นสีที่มีกลิ่น เหม็นนิดนึง
อืม อืม
เนาะสีไม่มีกลิ่นเหม็นนิดนึงทาอะไรได้บ้างรั้วบ้านนะฮะ
อืม
รั้วบ้านที่เป็นเหล็กนะครับ รั้วบ้านที่เป็นไม้จริง
วงกบประตู
วงกบประตูหน้าต่างไม้อัด
ครับ อืม
นะฮะ อันนี้คือใช้สีน้ำมัน แล้วถ้าเกิดว่า
อืม
คุณหนุ่มครับคุณหนุ่มมีไม้ฝา
อืม
ใช้สีอะไรฮะ
ต้องใช้สีน้ำนะฮะประเภทภายนอกหรือภายในอย่างเงี้ยครับอืม
อ่ะ ต้องใช้สีถ้าคุณใช้ไม้ฝา เนี่ยส่วนมากไม้ฝาติดข้างนอก
อืม
มักจะใช้สีน้ำภายนอกมาทา
อืม
อืมไม้ฝาจะใช้ไป คุณจะเอาสีน้ำมันไปทาไม่ได้นะครับเพราะว่าสีน้ำมันเนี่ยใช้ทาไม้กับทาเหล็ก
อืม อืม
แล้วทีนี้ไม้เนี่ยหมายถึงไม้จริง
อืม
แต่ไอ้สีทา ไม้ฝาเนี่ยมันคือไม้ปลอม
เหมือนไม้เทียมที่ทำจากซีเมนต์นั่นเองอืม
อ่า มันคือซีเมนต์ สีน้ำเนี่ยคือสีภายนอกสีภายในเป็นสีน้ำเอาไว้ใช้ทาปูน
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเอาไปใช้ทาไม้ฝา
อืม
อ่าแต่ว่าอย่าไปงงกับคำว่าไม้จริงไม้ปลอมนะครับเราเลือกว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้ของผลิตภัณฑ์นั้นเป็นอะไรก็เลือกสีให้ถูก
อืม อืม ครับจริงๆแล้วสำหรับข้อข้ออะไรนะข้อสังเกตในเรื่องแรกว่าไปทาพื้นที่ไหนเนี่ยเวลาถ้าเวลามีลูกค้าเข้ามาที่โฮมเพ้นท์เนี่ยคำถามแรกที่เราจะถามก็คือว่าพี่เอาไปใช้พื้นผิวอะไรอ่า
ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่างงมากก็มาแชทมาปรึกษากับพวกเราได้
ครับ
คำถามครับสีภายนอกสีภายในสีน้ำมันใช้แทนกันได้ไหม
อืม
จะทำให้งานบ้านเจ๊งไหม
อ่า
เจ๊งครับ
ก็ เจ๊งแน่นอนครับ
สีน้ำมันทาได้แต่ไม้จริงกับเหล็กเอาไปทาปูนเจ๊งไม่ได้สี
อืม
ภายนอกนะครับเอาไปทาไม้เอาไปทาเหล็กไม่ได้นะครับ
อืม อืม
แต่สีภายนอกเอาไปทาสีภายในได้มีแทนกันได้ข้อเดียว
อืม
สีภายนอกเอาไปทาสีภายในได้
ครับ
ส่วนสีภายในทาได้แต่ปูนภายในเท่านั้นเอาไปทาปูนภายนอกก็เจ๊งเอาไปทาไม้ก็เจ๊งเอาไปทาเหล็กก็เจ๊งสีภายในจำเป็นจะต้องทาเฉพาะปูนภายในเท่านั้นเหมือนกัน
อืม ไม่ได้ อืม อืม
อ่านะครับแล้วก็ อย่างที่บอกฮะ สีพวกนี้นะครับก็ต้องใช้เฉพาะที่ แต่มันมีข้อหนึ่งที่ทุกคนมักจะหลงลืมกันครับ
อืม
คือลืมซื้อสีรองพื้น
อืม ใช่เลย
อ่าเราเมื่อซื้อสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีภายนอก สีภายในหรือสีน้ำมัน
อืม
เราต้องซื้อสีรองพื้นไปด้วย ถ้าเราไม่ซื้อสีรองพื้นไปจะเกิดอาการยังไงฮะ
อืม อ้าวก็
ลอกล่อน
ลอกล่อนอายุงานก็ไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้
ครับ แล้วรองพื้นสำหรับสีภายนอกสีภายในต้องใช้ยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ
อืม
สำหรับสีภายนอกอ่าสำหรับสีภายนอกเนี่ย
อืม
จะต้องใช้สีรองพื้นปูนนะครับ
อืม
ซึ่งคุณจะมีสองทางเลือกคือรองพื้นปูนเก่ากับรองพื้นปูนใหม่
อืม
นะครับรองพื้นปูนใหม่ก็สำหรับบ้านสร้างใหม่ ถ้าใครเรโนเวทบ้านก็ใช้สีรองพื้นปูนเก่า
อืม
อ่านะครับ ส่วนสีภายในนะครับ
อืม
ก็ให้ใช้สีรองพื้นปูนเก่า และรองพื้นปูนใหม่เหมือนกันซื้อเหมือนซื้อสีภายนอก แต่ถ้าคุณจะซื้อสีรองพื้นปูนเก่าภายในบ้านอ่ะ
อืม
อยากแนะนำให้ใช้เป็นสูตรน้ำ
อืม
โดยเฉพาะ
อืม
นะครับ เพราะว่าการที่บางครั้งเนี่ยสีรองพื้นปูนเก่าบางสูตรเนี่ยเป็นสูตรน้ำมัน
ครับ
ถ้าคุณซื้อสูตรน้ำมันไปบ้านเหม็นอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
ก็ให้ซื้อสูตรน้ำไปบ้านจะไม่เหม็น
อืม ใช่ แล้วส่วนใหญ่บ้านที่ไปรีโนเวทภายในเนี่ยเป็นบ้านที่มีคนอยู่อยู่แล้ว มีคนอยู่ประจำดังนั้นเอ่อบางทีเราอาจจะเลือกสีทับหน้าเนี่ยเป็นแบบปลอดกลิ่นกลิ่นอ่อนเลย แต่ลืมไปว่าเฮ้ยรองพื้นก็ต้องเลือกรุ่นที่เป็นปูนเก่าสูตรน้ำที่ปลอดกลิ่นเช่นกัน ไม่งั้นเราเลือกปูนเก่าที่เป็นสูตรน้ำมันไปรองพื้นคุณมีกลิ่นทับหน้าคุณไม่มีกลิ่นสุดท้ายคุณก็มีกลิ่นอยู่ดีอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องระวังครับ
และ
อืม
สีน้ำมันครับรองพื้นอะไรฮะคุณหนุ่ม
สีน้ำมันถ้าเป็นกรณีเหล็กก็จะเป็นรองพื้นกันสนิมครับ ถ้าเป็นไม้ก็จะเป็นรองพื้นไม้กันเชื้อราครับอ่าแต่ถ้าเป็นกรณีโลหะก็จะเป็นเอ่อ
อ่ะ
wash primer
ครับ
นะครับอืม
มีรองพื้นที่เขาเรียกว่า wash primer
อืม
นะครับก็วันนี้เราก็มาลองเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับคร่าวๆรองพื้นเนี่ยต้องซื้อนะครับถ้างงก็มาปรึกษาที่ร้านหรือดูจากหลังแคตตาล็อกได้นะครับหลังแคตตาล็อกหรือว่าปรึกษาที่ร้านเขาจะแนะนำได้หมดเลย
อืม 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 ครับ
นะครับส่วนความแตกต่างระหว่างสีภายนอกสีภายในสีน้ำมันก็คือสีภายนอกนะครับใช้ทาปูนนะครับแล้วก็ใช้ทาไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับที่อยู่ภายนอกสีภายในนะครับใช้ทาปูนที่อยู่ภายในสีน้ำมันนะครับใช้ทาเหล็กนะครับใช้ทาไม้นะครับใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในนะครับใช้ทาเหล็กทาไม้ได้ทั้งภายนอกและภายในสีน้ำมันที่ทนทน
อืม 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 อืม
ยู วี ทั้งคู่
ครับ
นะครับก็คร่าวๆอย่างนี้แล้วก็อย่าใช้ข้ามกันโดยไม่จำเป็นนะครับก็จะเสียฟีเจอร์ฟังก์ชันการยึดเกาะไป
อืม อืม อืมอืม
ถ้างงยังไงนะครับติดต่อที่โฮมเพ้นท์ได้นะครับแล้วก็น้องๆพร้อมให้คำปรึกษานะครับพวกเรานะครับมีทีมงานที่มีความรู้เรื่องสีเป็นอย่างดีตอบแชทได้โทรคุยได้นะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญเราขายสีทุกยี่ห้อนะครับในราคาขายส่งตั้งแต่ถังแรกพร้อมบริการส่งทั่วไทย
ครั้งแรกเลย อืม
นะฮะถ้าเกิดว่าอยากซื้อสีก็ต้องที่โฮมเพ้นท์เท่านั้นนะฮะนี่นะครับติดต่อพวกเรามากันได้
นี่ <laughs> อืม
ยังไงนะครับวันนี้นะครับผมและคุณหนุ่มนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนในกับ อี พี ที่ร้อยนะฮะ
อี พี ที่หนึ่งร้อยก็ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับที่สนับสนุนเรามาตลอดนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย